เอาฮันนี่เอายังเอาบัวขลูกไปหนอคือมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องเรามีแฟนแล้วไปมีไปเรามีแฟนแล้วไป
เปิดแล้วเปิดแล้ว ร้าน KP Food สาขาปากห้วยวังนอง เปิดจำหน่ายอาหารสดหมูสดไก่สด และอาหารแช่แข็ง ร้านตั้งอยู่ตรงข้าม ปากซอยสันติชน ตำบลปทุม มีโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดร้าน ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2566 หมูเนื้อแดง กิโลกรัมละ 105 บาท สะโพกหมู กิโลกรัมละ 112 บาท หมูหั่นแกง กิโลกรัมละ 109 บาท ตับหมูสด กิโลกรัมละ 89 บาท น่องติดสะโพกไก่ กิโลกรัมละ 73 บาท อกไก่ กิโลกรัมละ 59 บาท ปลาดอลลี่แช่แข็งขนาดกิโลกรัมแพ็คละ 79 บาท นักเก็ตไก่ 1 กิโลกรัมแพ็คละ 115 บาท ไก่ป๊อป 1 กิโลกรัมแพ็คละ 115 บาท และยังมีสินค้าราคาพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านมีบริการหั่นบดสับสไลด์ฟรี และบริการส่งฟรี ทางร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาตี 4ถึง 3 ทุ่ม เบอร์โทรติดต่อ 082 556 1159
บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย่โย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาในบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำนะพี่บ่ละน้อง